กลุ่มคนที่หาอาหารสุขภาพ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่จะต้องดูแลเรื่องของผู้ป่วยที่มีมีผู้สูงอายุที่บ้าน เป็นไต เป็นเบาหวาน ความดัน เป็นมะเร็ง
อืม ครับ
พวกนี้จะโหจะมีความทุกข์ยากในการทำกับข้าวมากๆเลย เราก็จะมี concept หลักเบื้องต้นก็คือถ้าเราเป็นสายสุขภาพเนี่ยเรื่องของเราต้องลดหวานมันเค็มก่อน อันดับที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกเมนูเราจะออกแบบมาว่าลดหวานมันเค็มทุกเมนูอยู่แล้ว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพิวทัวร์รายการที่ทุกท่านจะมารู้จักกับนวัตกรรมเจ๋งๆ ในเครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโล นวัตกรรมที่จะทำให้ทุกท่านต้องร้องว้าว
Wow.
และภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ห้า ของเราครับ เทปนี้ครับพิเศษมากเลย เราเปิดตัวกันในรถครับ และเรามีแขกมาจากพญาไทสามนั่นก็คือพี่เกิ้ลครับ วันนี้ครับพี่เกิ้ลเราจะไปไหนกันครับพี่
เราจะไปกินอาหารสุขภาพ
อ่าไป
อ่ะ ไปเลย
ก็สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
โอ้
เป็นยังไงคะ มายากไหมคะ
ก็ขับรถมาง่ายมากเลยครับ แล้วก็มาถึงร้านก็มีที่จอดรถอยู่หน้าตรงกั่นข้ามร้านถ้ายังไงเดี๋ยวรบกวนวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่กบด้วยนะครับ
ใช อืม
ได้เลยค่ะ
โหตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศร้านที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าสุขภาพดีมากเลยนะครับ เพราะว่าการตกแต่งเอยอาหารเอยแล้วก็ตัวโชว์สินค้าเลยก็รู้สึกเข้ามาแล้ว healthy มากๆเลยครับพี่กบพี่กบครับผมอยากรู้มากๆเลยว่า จุดตั้งต้นที่พี่กบตั้งร้านนี้ขึ้นมาสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็จริงๆ จุดเริ่มต้นเราทำ research นะคะพวกนี้ว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีธุรกิจเดิมอยู่ แล้วก็เห็นเห็นแนวทางว่าอาจจะต้องมีการปรับตัว
ครับ
แล้วก็เห็นว่า sector ของสุขภาพเนี่ยน่าสนใจ เราก็ทำวิจัยผู้บริโภคนะดูว่ามี pain point อะไร แล้วก็ไปพบว่ากลุ่มคนที่หาอาหารสุขภาพ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่จะต้องดูแลเรื่องของผู้ป่วยที่มี มีผู้สูงอายุที่บ้าน เป็นไต เป็นเบาหวาน ความดัน เป็นมะเร็ง
อืม ครับ
พวกนี้จะโหจะมีความทุกข์ยากในการทำกับข้าวมากๆเลย
แสดงว่าพี่กบตั้งต้นจากกลุ่มโรคใช่ไหมครับแล้วก็เลือกกลุ่มโรคที่มีความต้องการแบบนี้มากที่สุดขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ก็คือตั้งต้นจากว่าเขามี pain point เรื่องการทำกับข้าวเรื่องอะไร ตอนแรกเราก็มองว่าเอออาหารสุขภาพน่าจะทำยากนะ
อืมครับ
มันก็ยากจริง แต่คนที่มีความทุกข์ยากในใจมากกว่า คือคนที่ทำอาหารให้คนที่ไม่สบายทาน
อื
อาจจะเป็นคนในครอบครัวพ่อแม่เขา
ม
คนที่เขารักเขาต้องดูแล
อืมอืม
อันนี้มันเป็นความทุกข์แสนสาหัสของเขาผมก็ตั้งต้นจากตรงนั้น
อืมเห็น พอฟังจากพี่กบอะครับความแตกต่างของ Green Organic กับเจ้าอื่นนะครับ
ค่ะ
แตกต่างกันยังไงแล้วจุดเด่นของแบรนด์เป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็สิ่งที่เราแตกต่างมากก็คือเรามีทีมนักโภชนาการคอยดูแล
อ่า ครับ
ก็หมายความว่าเรามีนักโภชนาการประจำที่นี่คอย consult ลูกค้า ลูกค้าไม่สบาย คุณแม่ไม่สบาย เป็นโรคไต เป็นผลเลือดเป็นยังไง เอาผลเลือดมา เรามีนักโภชดูผลเลือด แล้วก็จัดอาหารโภชนาการรายคน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเนี่ยก็จะไม่ต้องกังวลเลยไง เพราะว่าถ้าคุณทำเองเนี่ยคุณก็จะปวดหัวแล้วว่าจะต้องอันนั้นไม่ได้นี่ไม่ได้คำนวณนู่นนี่คือมันไม่มันไม่ไหวอะเพราะว่านี่มันเป็นอีกวิชาชีพหนึ่ง
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตมาได้ เพราะเรามีบริการนักโภชนาการ แล้วก็จัดอาหารเฉพาะโรคเฉพาะคนส่งถึงบ้านเลย
อ
อื
ื
มแล้ว
มแม่ผมตกงานแน่นอน
<laughs> แล้วแล้วแบบแต่ละเมนูเนี้ยค่ะเอ่อมีแนวคิดยังไงแล้วก็มีกระบวนการทำยังไงในแต่ละเมนูอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็จะมี concept หลักเบื้องต้นก็คือถ้าเราเป็นสายสุขภาพเนี่ยเรื่องของเราต้องลดหวานมันเค็มก่อน อันดับที่หนึ่ง
อ
เพราะฉะนั้นทุกเมืนูเราจะออกแบบมาว่าลดหวานมันเค็มทุกเมนูอยู่แล้ว
ม อืม
เราจะสังเกตว่าในเมนูเราเนี่ยจะไม่มีของทอด
เออ
แล้วก็พอลดหวานมันเค็มปุ๊บโดยสัดส่วนของอาหารที่ต้องทำเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นเริ่มต้น อันที่สองที่ step ถัดมาที่เราต้อง concern ขึ้นก็ในเรื่องของคุณภาพโปรตีน ก็คือโปรตีนยังเป็นยังไง
ค่ะ
ก็หมายความว่าถ้าเป็นผู้ป่วยไตก็จะมีหลายเลเวลของระยะไต เขาก็จะต้องกินโปรตีนที่ที่เหมาะสมคุณภาพดี
ค่ะ
แล้วก็จะมา concern เรื่องของผัก ถ้าเป็นไตก็จะมี concern อีกร้อยเรื่องเลยว่าผักอะไรกินได้ไม่ได้
ใช่เพราะว่าจะจำกัดค่อนข้างเยอะอืม
ใช่ก็มันก็จะเป็นเลเวลของของความลงรายละเอียด
ผมเห็นในเล่มนี้นะครับรู้สึกว่า หิวโหยโหยหามากกับอาหารที่มันเป็น healthy นะครับแล้วก็เมนูหลากหลายมากเลยครับพี่กบไม่ทราบว่าตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่เมนูนะครับ
ค่ะ ก็มีประมาณสองร้อยค่ะ
อืมสองร้อยเมนูทั้งคาวแล้วก็หวานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าถ้ารวมหวานด้วยอาจจะเกินนะ เพราะว่าลำพังหวานอย่างเดียวก็เยอะ
แต่ ต้องใช้เวลานานไหมคะแต่ละเมนูที่ที่คิดหนึ่งค่ะ
คือแต่ละเมนูเนี่ยเริ่มต้นนะแรกๆก็ทำนานนะแต่หลังๆเราไปเลเวลเรามีโปรแกรมโภชนะบำบัดของเรา
อืม
ที่สามารถที่จะเป็นเป็นซอฟต์แวร์ที่คีย์วัตถุดิบเข้าไปแล้วมันคำนวณโภชนาการออกมาเลย
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้น แต่ว่าอันนั้นมันก็เป็นเป็นเรื่องของ concept แต่สุดท้ายเราก็ต้องมาดูสีสันหน้าตารสชาติอีกทีหนึ่งแต่อย่างน้อยมีแนว
ครับ
อืม
ทางในการ develop มันก็จะเร็วขึ้น
เท่าที่ผมดูครับพี่กบครับเราดูอาหารเยอะๆเป็นธรรมดาของมนุษย์เราครับที่เห็นอาหารแล้วก็ต้องหิวนะครับผมอยากจะ
ค่ะ
รบกวนพี่กบครับยกครัวครับมาสาธิตการทำอาหารให้กับผมกับพี่เกิ้ลดูหน่อยได้ไหมครับว่าอาหารสุขภาพทำกันยังไงแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ค่ะ
โอเคได้เลยค่ะ
ครับ
Okay.
และตอนนี้นะครับ ครัวของเราก็ยกมาอยู่กันตรงนี้แล้วครับเย
เย้
พี่กบครับวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ ก็มีเมนูยำไข่ขาวนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตหรือมะเร็งที่จะต้องกินไข่ขาวเป็นหลักนะอันนี้ก็เป็นเมนูที่ที่หาที่อื่นยากนะ
อ่า ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีเมนูกะเพรา โซเดียมต่ำก็เป็นกะเพราไก่
ครับ
ในฐานะที่เป็นนักกำหนดอาหารเนี่ยก็อยากจะรู้ส่วนผสมทั้งหมดอะค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะก็หลักๆเนี่ยเราทำอาหารเป็นอาหารไทยเราใช้เครื่องสมุนไพรไทยนะเพราะว่าหลักการทำอาหารโซเดียมต่ำเนี่ยแต่ทำให้มันรสชาติอร่อยเนี่ยเราใช้เครื่องสมุนไพรไทยทั้งนั้นเลยก็คือ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งเออเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นหอมแดงนะคะแล้วก็มีเอ่อพวกพริกอะไรพวกนี้นะคะก็
ตะไคร้ ค่ะ
พวกสมุนไพรไทยมีกะเพรามีสะระแหน่พวกนี้ก็แล้วก็จะถ้าทำกะเพราก็จะมีพวกใช้ถั่วนะแล้วก็พริกก็ถั่วนี่เราก็จะลวกแล้วอย่างเงี้ยมันจะได้เออเรียกว่าลดการใช้น้ำมันทำให้อาหารเราไขมันต่ำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะอย่างพวกไข่ขาวเนี่ยเราก็ลวกมาแล้วนะแล้วก็ไก่เราก็รวนมาแล้ว
ค่ะ เพราะว่าถั่วนี่อาจจะต้องลวกเนอะเพราะว่าเขาจะลดโพแทสเซียมไป
ใช่ค่ะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่ทางบ้านทำได้เวลาถ้ามีผู้ป่ว่ยไตหรือคนที่
ใช
concern เรื่องโพแทสเซียม
ค่ะ
ผักทุกชนิดลวกก่อน
อ่
แค่นั้นเองนะ
ค่ะ
า
ค่ะ
งั้นเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่านะค่รับ
ใช
แล้วเรามาถึงเมนูถัดมานะครับ นั่นก็คือเมนู
เอ่อกะเพราไก่ค่ะเป็นเมนูยอดฮิตของทุกบ้านเลยนะอันนี้ที่กินง่ายนะคะ
อ่า ครับ
เอออยากจะถามคุณกบอะค่ะว่าเรื่องตู้
ค่ะ ค่ะ
ตู้กดอาหารที่ที่ตั้งไว้ที่พญาไทสามอะค่ะมีการพัฒนาตู้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ คือมันก็มี pain point อย่างเงี้ยว่าตามโรงพยาบาลหรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยคืออยากจะกินอาหารสุขภาพแต่มันไม่ค่อยมีขาย
ค่ะ
อ๋อจริงด้วยครับ
เราก็เลยมันเป็นเรื่องหายากนะโดยเฉพาะโรงพยาบาลที่มีคนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะว่าเราจะทำยังไงให้บุคลากรทางการแพทย์หรือคนไข้ที่มาโรงพยาบาลมีอาหารสุขภาพทาน
ค่ะ อืม
หรือว่าคนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไข้ก็ได้ใช่
บ้าง ใช่ใช่
ใช
ไหมครับคนเฝ้า
ใช่ค่ะก็เลย
่
ไข้
ก็เลยพัฒนาเป็นตู้ขึ้นมาซึ่งมันจะพิเศษกว่าคนอื่นก็คือมันเป็นตู้เย็นแล้วก็มีไมโครเวฟในตัว
โอ
อ่า
เราก็จะมีเมนูอาหารไปใส่ไว้ก็เหมือนเป็นตู้เย็นนะศูนย์องศา
้
ครับ
แล้วก็กดปุ๊บเลื่อนมันก็ออกมามันเข้าไมโครเวฟแล้วก็อุ่นให้เรากินได้เลย
อืม โอ้เราก็พร้อมทานเลย
อ้าวแล้ว เมนูกะเพรานี่มีอยู่ในตู้ไหมครับ
แน่นอนมันมัน
โอ
อ๋อ
เป็นเมนูยอดฮิตข้องทุกบ้านนะพวกนี้มันเรียกว่ากินง่าย
อ๋อหากินง่ายเลยนะครับ
ใช
เราก็เลยมีเมนู่กะเพราเข้าไปด้วย
โอ
อืมกลิ่นมาแล้วครับกลิ่นมาแล้วครับ
้ ใช่
อ่าค่ะ
แล้วอย่างอย่างถ้าเราเอาของไว้ในตู้เย็นนานๆเพราะของแช่แข็งเนี่ยค่ะคุณค่าทางอาหารจะลดลงไหมคะ
ค่ะ มันก็ไม่ได้ลดลงเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้แช่ไว้นานขนาดนั้นแล้วตู้เรามันก็ควบคุมอุณหภูมิที่ประมาณศูนย์ศูนย์องศาแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
มันไม่กี่วันวันสองวันมันก็หมดแล้วอะเราก็ไปเติมใหม่มันก็ไม่ได้อยู่กันเป็นเดือนพวกนี้
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้แหละครับเราก็เสร็จแล้วกับเมนู ผัดกะเพรา
กะเพราค่ะกะเพราไก่ค่ะ
ไก่นะครับ โอ้โหตอนนี้อาหารที่อยู่ข้างหน้าเราครับพี่เกิ้ลครับ
เยอะมากอืม
หลากหลายมากๆเลย ไม่เคยคิดเลยนะครับว่าพวกนี้จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ
สุขภาพใช่
และถึงช่วงเวลาที่ผมรอคอยมาแล้วนะครับนั่นก็คือการที่ผมจะได้ ลิ้มรสอาหารนะครับผมเล็งไว้แล้วครับนั่นก็คือข้าวผัดสับปะรดนะครับ
มันก็จะเป็นเวอร์ชั่นโซเดียมต่ำนะ มีการที่จะไม่ได้เหมือนข้าวผัดสับปะรดทั่วไปนะ มันก็จะมีความ
อืม
soft ลงในรสชาติ แต่มันก็ยังดูออกว่าเป็นข้าวผัดสับปะรดถูกไหมฮะ
อืม
อืม
ครับอร่อยมากๆเลยนะครับ
แล้วถ้าเกิดแบบว่าเอ่อมีคนสนใจอะค่ะอยากอยากจะร่วมลงทุนด้วยเนี่ย
ค่ะ
จะต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็เรามองหา partner อยู่ สองสาม รูปแบบนะ แบบที่หนึ่งก็คือเรื่องของว่ามีฐานลูกค้าผู้ป่วยอยู่แล้ว ผู้ป่วยเอ็น
ค่ะ
ซี ดี หรือคนรักสุขภาพนะ
ค่ะ
ครับ
อยากจะเอาพวกขนมเครื่องปรุงเราไปช่วยขยายและขยายต่อเพื่อส่งต่อสุขภาพดีให้คนมากขึ้นก็
ค่ะ
ครับ
ยินดีนะ เป็นเหมือนกับตัวแทนนะ
ครับ
และที่สองก็คือถ้ามีกลุ่มลูกค้าผู้ป่วยที่อยากจะให้เราส่งตุนต่อไปบ้าน ก็ทำได้เช่นกันนะ
อ
หรือือีกอย่างหนึ่งที่ทำกับพญาไทสามก็คือเรามีตู้
ม
vending machine นะที่ไปตั้งได้
ครับ
ก็ถ้าสนใจอยากจะเอาตู้ vending machine ที่เป็นอาหารสุขภาพดีไปตั้งใน location ของคุณก็ทำได้เช่นกัน
ค่ะ ค่ะถ้ามีคนสนใจเนี่ยให้ติดต่อได้ที่ไหนคะ
ก็สามารถที่โทรเข้ามาก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม เก้า ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หรือเข้ามาที่เว็บไซต์หรือเพจที่อยู่ข้างล่างนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กบมากๆเลยนะครับที่มาร่วมแชร์นะครับแนวความรู้เพื่อสุขภาพนะครับที่สามารถแปลงออกมาเป็นธุรกิจได้จริงๆนะครับและที่สำคัญคืออร่อยถูกไต อนามัยไม่ถูกลืมนะครับก็ขอบคุณพี่กบมากๆเลยนะคร
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับสวัสดีคร
ค่
ขอบัคุณ
บ
ะ
ค่ะ
ก็สำหรับพิวทัวร์ในตอนนี้นะครับอิ่มอกอิ่มใจนะครับสำหรับพิวทัวร์ตอนหน้านะครับเราจะไปกินกันที่ไหนเอ้ยไม่ใช่เราจะไปทัวร์นวัตกรรมดีๆกันที่ไหนอย่าลืมติดตามพิวทัวร์ในตอนหน้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ